If you like that, check these out.
สวัสดีแฟนๆช่องทุกคนนะครับ ตอนนี้เรามีเพจ เฟซบุ๊ก กลุ่มแล้วก็ ไอ จี นะครับ ลิงก์อยู่ใต้คลิปด้านล่างนะครับ อย่าลืมไปกดติดตามกันเยอะๆนะครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณกับสปอนเซอร์ของเรา การันตีความชัวร์ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ กับ ไลน์ แอด แอด อินโก แปดแปด กดที่ลิงก์ปักหมุดใต้คลิปได้เลย สรุปข่าวอาร์เซนอลช่วงเช้า อาร์เตต้ายึดทีมตัวจริงชุดเดิมบุกรังแตน มิเกล อาร์เตต้าเฮดโค้ชอาร์เซนอลไม่เปลี่ยนแปลงทีมตัวจริงสำหรับเกมเยือน Watford ที่สนามวิคาเลสโรดวันอาทิตย์ที่ หก มีนาคม อาร์เตต้ายังคงจัดระบบการเล่น สี่ สอง สาม หนึ่ง และ สิบเอ็ด ตัวจริง เช่นเช่นเกมล่าสุดที่เปิดบ้านเอาชนะวูมแฮมตันวันเดอร์เรอร์ส สองต่อหนึ่ง แนวรุกนำโดยศูนย์หน้าตัวเป้า อเลซองเดลากาเซตกัปตันทีม ทีมชุดนี้ของอาร์เตต้ายังคงไม่มีทาเคฮิโร่โทมิยาสึที่บาดเจ็บ ทำให้เซดริกโซอาเรสลงยืนแบ็คขวาต่อเนื่อง และเอมิลสมิธโรที่ป่วย ทำให้ตำแหน่งกองกลางตัวรุกสามคน ใช้บูคโยซาก้า มาตินโอเดการ์ด และกาเบรียลมาติเนลลี่ ฝั่งเจ้าบ้าน Watford ปรับทีม สาม จุด จากเกมบุกเสมอแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ศูนย์ต่อศูนย์ โดยรอยฮอดสันเปิดทางให้กิโก้ฟาเมเนียลงยืนแบ็คขวา และซูอัลเปโดกับคูโซเอเนเดส เป็น สองใน สาม แนวรุก ร่วมกับเอโมนูเอลเดนิส มิเกล อาร์เตต้าผู้จัดการทีมอาร์เซนอลยืนยันว่าการเสริมทัพในช่วงซัมเมอร์ที่จะถึงนี้ จะสำคัญกว่าเมื่อช่วงซัมเมอร์ปีก่อน เนื่องจากเวลานี้ขุมกำลังของทีมมีความสมดุลที่ดีกว่าเดิม และเป็นช่วงเวลาที่ทีมจะเพิ่มในแง่ของคุณภาพ เพื่อพาทีมไปสู่ในระดับต่อไป ขณะที่สเปคผู้เล่นในตำแหน่งกองหน้าตัวใหม่ เขาบอกว่าจะต้องเป็นคนที่เข้ามาเพิ่มความอันตรายในการทำประตูได้ เป็นคนที่มีประสบการณ์มาระดับหนึ่ง ที่สามารถรับแรงกดดันในการเล่นที่อาร์เซนอลได้ อย่างไรก็ตาม ทีมจะไม่ปรับเปลี่ยนวิธีการเล่นเพื่อกองหน้าคนใหม่ โดยกองหน้ารายนั้นจะต้องสามารถเข้ามาทำงานร่วมกับคุณภาพที่ทีมมีอยู่แล้วได้ มิเกล อาร์เตต้ายืนกรานว่าการตัดสินใจเรื่องการปล่อยปีแอร์ อเมริก โอบามยองไปให้กับบาร์เซโลนาเมื่อช่วงเดือนมกราคมที่ผ่านมา เขากล่าวว่าเราตัดสินใจเพื่อผลประโยชน์สูงสุดของสโมสรและฟอร์มการเล่นของทีม เราได้ตัดสินใจทั้งสามฝ่าย หนึ่งคืออาร์เซนอล อีกหนึ่งคือโอบามยอง และสุดท้ายคือบาร์เซโลนา ซึ่งทุกฝ่ายเชื่อว่ามันคือสิ่งที่ถูกต้อง เมื่อถูกถามต่อว่าทำไมถึงไม่มีการดึงกองหน้าคนใหม่เข้ามาทดแทนโอบามยองเขาเสริมว่า คุณต้องมีความกล้าหาญและความสม่ำเสมอในการตัดสินใจเหล่านั้น ถ้าหากการตัดสินใจในการดึงผู้เล่นเข้ามาที่เราสามารถทำได้ และสามารถทำให้ทีมดีขึ้นในทันที และส่งผลแบบยั่งยืนกับอนาคตของเรามันก็ควรจะทำ แต่ถ้าหากการทำบางอย่างแล้วไปสร้างปัญหาให้กับคุณในไม่กี่เดือนหรือหลายปีต่อจากนั้น คุณก็ไม่ควรทำ ผมคิดว่าเราไม่กล้าที่จะไม่ทำ เราทำในสิ่งที่เราต้องทำ และมันคือหน้าที่ของคนที่รับผิดชอบในการจัดการในสโมสรแห่งนี้ แต่มันจะดีหรือไม่ เราคงจะรู้ตอนจบซีซั่น และมันก็ขึ้นอยู่กับว่าเราชนะเกมได้มากพอหรือไม่ หากพิจารณานับตั้งแต่ที่โอบามยองถูก drop ออกไปจากทีม ตั้งแต่วันที่ หก ธันวาคมปีที่แล้ว สถิติการทำประตูและเกมรุกของอาร์เซนอลพัฒนาขึ้นในทุกๆด้านอย่างชัดเจน มาร์ติเนลลี่เปิดใจหลังมีข่าวลือว่าอาจย้ายหนีอาร์เซนอลไปซบหงแดง กาเบรียล มาร์ติเนลลี่ ดาวยิงอนาคตไกลของอาร์เซนอลให้สัมภาษณ์เปิดใจแล้ว หลังตกเป็นข่าวลือว่ากำลังถูกลิเวอร์พูลตามจีบไปเสริมทัพในซีซั่นหน้า อาร์เซนอลชุดปัจจุบันเป็นทีมที่เต็มไปด้วยนักเตะอายุน้อยๆมากมาย แต่ละคนก็มาพร้อมพรสวรรค์อันสูงส่ง และพวกเราจะมีเวลาเติบโตไปประสบความสำเร็จด้วยกันอีกเยอะแน่นอน วัยรุ่นบราซิลกล่าวกับ อี เอส พี เอ็น และด้วยความที่ทุกคนทำผลงานได้ดีเกินกว่าที่คาดหวังไว้ จึงไม่แปลกใจเลยที่จะได้รับความสนใจจากสโมสรอื่นๆ แต่ผมอยากบอกอย่างนี้ว่าเป้าหมายของเราที่เน้นเป็นพิเศษก็คือ การช่วยทีมคว้า top four เพื่อกลับไปเล่นในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกให้ได้อีกครั้ง ไม่มากไปกว่านี้เลย ด้วยความที่อาร์เซนอลห่างหายจากรายการอันทรงเกียรตินี้มานานหลายปีแล้ว ผมจึงอยากพาแฟนๆ กลับไปยืนอยู่ในจุดที่เคยเป็นของพวกเราอีกครั้ง และซีซั่นนี้ก็ถือว่าใกล้เคียงที่สุด แน่นอนว่าผมกับเพื่อนๆ ยังมีเป้าหมายระยะยาวที่ยิ่งใหญ่กว่านี้วางเอาไว้ เพราะอาร์เซนอลคือสโมสรที่ใหญ่ที่มีประวัติศาสตร์ยาวนานบนโลกแห่งฟุตบอล ฉะนั้นแค่การคว้าอันดับสี่นั้นไม่เคยพออยู่แล้ว อดีตนักเตะแนะปืนใหญ่เก็บลากาเซตไว้กับทีมต่อไป อลันสมิธ อดีตกองหน้าของอาร์เซนอลได้ออกมาแนะนำมิเกลอาร์เตต้าว่าควรจะเก็บอเลซองเดลากาเซตไว้กับทีมต่อไป เพราะดาวยิงชาวฝรั่งเศสนั้นมีอิทธิพลต่อนักเตะคนอื่นในทีม และยังสามารถเล่นในระดับสูงได้ โดยอลันสมิธมองว่าจริงอยู่ที่อเลซองเดลากาเซตนั้นมีอายุที่ค่อนข้างเยอะแล้ว แต่หากใครได้ดูฟอร์มการเล่นของเขาจะเห็นได้เลยว่า เขายังคงสามารถเล่นในระดับสูงได้สบาย และนอกจากนั้นเขายังมีอิทธิพลต่อนักเตะคนอื่นในทีมด้วย ถึงแม้อาร์เซนอลจะต้องการยกระดับและเสริมทัพในตำแหน่งกองหน้า แต่การมอบสัญญาระยะสั้นให้กับลากาเซตก็ถือเป็นอีกทางเลือกที่น่าสนใจ เพราะไม่จำเป็นต้องเสี่ยงกับนักเตะใหม่ที่ยังไม่มีประสบการณ์ และยังมีลากาเซตเป็นอีกทางเลือกที่พร้อมใช้งานอีกด้วย ขอบคุณกับสปอนเซอร์ของเรา การันตีความชัวร์ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ กับ ไลน์ แอด แอด อินโก แปดแปด กดที่ลิงก์ปักหมุดใต้คลิปได้เลย คะแนนความสามารถเด็กปืนขึ้น top four ปืนใหญ่หืดจับบุกชนะ Watford สามต่อสอง ผู้ทำประตู ศูนย์ต่อหนึ่ง มาร์ตินโอเดการ์ดนาทีที่ สี่ คนแอสซิสต์ซาก้า หนึ่งต่อหนึ่ง ซูโซเฮอร์นันเดส นาทีที่ สิบเอ็ด หนึ่งต่อสอง บูคโยซาก้า นาทีที่ สามสิบ คนแอสซิสต์ลากาเซต หนึ่งต่อสาม กาเบรียลมาร์ติเนลลี่ นาทีที่ ห้าสิบสอง คนแอสซิสต์ลากาเซต สองต่อสาม มูซาซิโซโก้ นาทีที่ แปดสิบเจ็ด แอรันแดมเดล หก คะแนน ช่วงนี้เก็บ clean sheet ไม่ค่อยได้ แต่ก็ต้องยอมรับจริงๆ ลูกตีเสมอ หนึ่งต่อหนึ่ง ของ Watford เข้าทำกันอย่างลงตัว หมดสิทธิ์ที่แรมเดลจะป้องกันได้ ครึ่งหลังเป็นการหางานให้ตัวเอง มีเปิดบอลพลาดสองครั้งเห็นเห็นดีที่ Watford ฉกฉวยโอกาสไม่ได้ กาเบรียลมาเกาเยส หก คะแนน มีเมอเมออยู่ตลอดทั้งเกม บางทีก็ออกบอลช้า หรือไม่ก็ออกบอลพลาด โดยเฉพาะช่วง ยี่สิบ นาทีแรก ช่วงหลังทีมคุมจังหวะเกมได้ดีขึ้น แต่เกมรับวันนี้ไว้ใจไม่ได้เลย เบนไว้ หกจุดห้า คะแนน ก็พยายามที่จะช่วยตามแก้ไขความผิดพลาดให้กับเพื่อนร่วมทีมอยู่หลายครั้งในเกมนี้ แต่จังหวะที่เสียประตู สองต่อสาม ไว้พยายามเข้าไปซ้อนบอลที่ข้ามหัวชาก้าไป แต่เจอแตะหลอกจนกลายเป็นเข้าพวด โจซิโซโก้ยิงไล่ขึ้นมา แต่ภาพรวมไว้ก็ถือว่าทำได้ดีที่สุดในแผงแนวรับวันนี้ เซดริกโซอาเรส หก คะแนน ยังต้องลงสนามอย่างต่อเนื่องในช่วงที่โทมิยาสึยังไม่หายจากอาการบาดเจ็บ มีความผิดพลาดให้เห็นอยู่พอสมควร จังหวะตัวต่อตัวเอาปีกของ Watford ไม่อยู่เลย เคียแรนเทียนี่ หก คะแนน เกมรับฝั่งซ้ายถือว่ามีปัญหาเยอะมาก Watford แทงทะลุช่องเข้ามาเล่นงานอาร์เซนอลได้เยอะมาก การประสานงานระหว่างเทียนี่กับมาร์ติเนลลี่มีปัญหาทั้งเกมรับและเกมรุก โทมัสปาเต้ หกจุดห้า คะแนน เล่นได้ตามมาตรฐานของตัวเอง เช่นเดียวกับลูกยิงไกลด้วยก็ยังเหมือนเดิม อาจใกล้เคียงขึ้นมาแต่ก็ยังไม่เป็นประตู การพักบอลก็ยังทำได้ดีไม่มีพลาด การออกบอลสวิตช์เกมก็ทำได้ในระดับที่น่าพอใจ กานิชาก้า หก คะแนน ดูจะขาดความคล่องแคล่วไปหน่อยสำหรับชาก้าในวันนี้ทำให้เขาดูช้าเกินไปในจังหวะที่จะเข้ามา cover ให้เทียนี่เวลาที่หลุดตำแหน่ง คุณภาพในการจ่ายบอลดูล้นๆเกินๆทำให้เพื่อนต้องเล่นจังหวะแก้ไขอยู่บ่อยครั้ง มาตินโอเดกาด เจ็ดจุดห้า คะแนน ประสานงานอย่างสวยงามกับซาก้าก่อนที่จะเป็นโอเดกาดที่เติมเข้ามากรอบเขตโทษและยิงให้ทีมนำหนึ่งต่อศูนย์ ครึ่งแรกการประสานงานระหว่างเขากับซาก้าเป็นกุญแจสำคัญ ในการเข้าทำของทีมเลย ครึ่งหลังโอเดกาดมีโอกาสได้อยู่ในตำแหน่งที่ดีหลายครั้ง แต่บอลทะลุช่องขาดคุณภาพไป แต่บทบาทของเขาก็มีอยู่ตลอดทั้งเกม บูคโยซาก้า แปด คะแนน เป็นคนแอสซิสต์ให้กับโอเดกาดยิงประตูแรก ก่อนที่เขาจะเป็นคนทำให้ทีมขึ้นนำอีกครั้งเป็นสองต่อหนึ่ง การได้บอลแต่ละครั้งของซาก้า เขาสามารถกดดันแนวรับของเจ้าถิ่นได้ตลอดทุกครั้ง ตัวต่อตัวไม่กลัวเลย กาเบรียลมาติเนลลี่ หกจุดห้า คะแนน ครึ่งแรกค่อนข้างเงียบ การประสานงานกับเพื่อนยังมีปัญหา ครึ่งหลังเป็นเขาที่ยิงประตูให้ทีมขยับนำห่างเป็นสามต่อหนึ่ง แต่ภาพรวมก็ยังบทบาทน้อยมาก ตัวสำรอง นิโคลัสเปเป้ หก คะแนน นาทีที่ เจ็ดสิบสอง แทนมาติเนลลี่ ลงมาคิดว่าจะได้ปั่นป่วนแนวรับของ Watford แต่ก็ได้ปั่นป่วนแค่ช่วงไม่กี่นาทีที่ลงมาในสนาม หลังจากนั้นทีมก็ทำเกมรุกได้ไม่ต่อเนื่อง เปเป้เลยได้แค่ช่วยเกมรับเป็นส่วนใหญ่ เอ็ดดี้ เอ็นเคเทีย หก คะแนน นาทีที่ แปดสิบ แทนลากาเซต ได้ลงมาเล่นในช่วง สิบ นาทีสุดท้าย มีโอกาสได้สับไกลไปชนเสาอยู่ครั้งหนึ่ง แต่เอ็ดดี้เก็บบอลในแดนหน้าไม่ได้เลย รอบโฮลดิ้งไม่มีคะแนนนาทีที่ แปดสิบเก้า แทนโอเดการ์ด ทีมพิเศษที่จะถูกส่งลงมาช่วยเมื่อทีมต้องการรักษาสกอร์ โดยเฉพาะ Watford บอมบอลยาวเข้ามาหาอาร์เซนอลเป็นหลักแบบนี้ ขอบคุณกับสปอนเซอร์ของเรา การันตีความชัวร์ หนึ่งร้อยเเปอร์เซ็นต์กับ ไลน์ แอด แอด อินโก แปดแปด กดที่ลิงก์ปักหมุดใต้คลิปได้เลย